อันนี้เจ็บกว่า
เจ็บเลยครับ
อันเมื่อกี้ไม่เจ็บ
คราวนี้เจ็บเลย โดนลุมครับ
อยากกระโดด
โดนลุมเลยครับ
โอ้ยอยู่ดีจะค้อนละเอ้ย
เสียวอีกว่า
เฮ้ยเอามัน
ลุมมัน ไหน ได้ข่าวว่าครูมาไหนไหนครูไหน
ไปดูเลยไปดู
กูไม่ดูกูจะดูมึง
ให้กันกระสุนนะ เฮ้ย
เออเสร็จครับ
กระชากกระทืบเท้าอีกครับโอ้
วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว
เฮ้ยเอามันเอา
ไม่ไม่
เอาฮะ ไปไปไป เก่งเก่งเก่ง
เอ้ยอย่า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 ไม้
เก่งเก่ง
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเล่นบอยมึงอย่าเอาจริงดิ
ไม่ได้เอาจริงทำหน้าเครียดเฉย
ไม่ไม่มันมันไม่เหมือนให้
โอ้โหที่มาแจ๊
อุ้ยเมื่อกี้พวกมึงจะเครียดกันทำไมวะ
เร็วเร็วเร็ว